ครับก็มาเก็บพริกนะครับพริกกะเหรี่ยงนะครับผม ไปส่งแม่ค้านะครับ ข้อเสียนะครับของพริกกะเหรี่ยงนะครับ จริงๆมันก็มีข้อดีอยู่นะครับข้อดีก็คือมันไม่ติดไวรัส มันไม่แสดงอาการไวรัสนะครับมันต้านไวรัสได้ดีนะครับ แต่ข้อเสียก็คือเวลาสุกแล้วมันเก็บตากแห้งไม่ได้นะครับ เก็บไปแปรรูปตากแห้งเก็บไว้จำหน่ายตากแห้งไม่ได้นะครับมันไม่เหมือนพริกแดงนะครับพริกแดงนั้นมัน ถ้ามันเยอะๆออกเยอะๆมันราคามันถูกเราก็เก็บไปตากแห้ง ไว้จำหน่ายราคาแห้งมันก็ได้ราคาดีอยู่นะครับผมนะครับ แต่ว่า พอมัน ติดลูกเยอะๆแล้วมันสุกมันเก็บไม่ทัน นะครับมันถูกนะครับมันจะนำไปแปรรูปเป็นพริกแห้ง ไว้จำหน่ายช่วงพริกแห้งมันก็ไม่ได้นะครับนี่ก็คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของ พริกกะเหรี่ยงนะครับผมนะครับก็พิจารณาเอานะครับว่า ชอบแบบไหนนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับผม ขอบคุณนะครับ